สวัสดียามเช้าอันแสนสดใสกับฟางแล้วก็รายการ Hello Rawai ค่ะ วันนี้ฟางนะคะจะพาทุกคนมาอยู่กันที่แหลมพรหมเทพกับรายการปั่นจักรยานทางไกล Rawai Cycling Team Race 2023 ที่จัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลราไวย์ค่ะ Good morning, everyone. Welcome to Hello Rawai today. I will bring you to Promthep Cape to participate in long distance cycling organized by Rawai Sub-District Municipality.
วันนี้เราได้ทางเทศบาลตำบลราไวย์นะครับ เราได้จัดการแข่งขันจักรยานนะครับ ราไวย์เรซซิ่งในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของการปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการออกกำลังกาย ซึ่งวันนี้ก็เป็นประเภทของชนิดกีฬาปั่นจักรยานนะครับ ปั่นทางเรียบประเภททีม ซึ่งวันนี้เราได้รับความร่วมมือนะครับ แล้วก็มาจากหลายจังหวัดในโซนภาคใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชพังงา สงขลา กระบี่ สุราษฎร์นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีทั้งทีมผู้ชายแล้วก็ทีมผู้หญิงนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของดึงนักท่องเที่ยวนะครับ ให้เห็นความสำคัญของจังหวัดภูเก็ต แล้วก็เส้นทางที่เรากำหนดนั้นเป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นระยะทางที่ท้าทายนักปั่นทุกคนนะครับ เพราะว่าวิวทิวทัศน์ของจังหวัดภูเก็ตมีทะเลนะครับ แล้วก็มีทิวเขาที่สวยงาม ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของนักปั่นเขาคาดหวังว่าก็ในครั้งต่อไปก็จะมีนักปั่นมาร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนั้นได้มาสัมผัสมาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตในช่วงนี้ครับ
Mr. Arun Sorot, Mayor of Rawai Municipality, said Rawai Sub-District Municipality organized a long-distance cycling competition at Promthep Cape, Phuket, which has honored by the President of the Phuket Provincial Administrative Organization, Mr. Rewat Areerob, as the chairman. This event has been well received by people who love cycling to participate in the competition. This work is considered to stimulate the economy of Phuket, including reducing global warming and encourage people to use their free time to benefit as well.
โดยการแข่งขันนะคะก็แบ่งประเภทออกเป็น 6 การแข่งขันค่ะ ได้แก่การแข่งขันประเภททีม 4 คน โอเพ่นทั่วไปไม่จำกัดอายุ การแข่งขันประเภททีม 4 คนรวมอายุ 140 ถึง 160 ปี การแข่งขันประเภททีม 4 คนรวมอายุ 161 ถึง 180 ปี การแข่งขันประเภททีม 4 คนรวมอายุ 181 ปีขึ้นไป การแข่งขันประเภททีมหญิง 2 คนไม่จำกัดอายุ และการแข่งขันประเภททีมชาย 2 คนอายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไปค่ะ เรียกได้ว่าหลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นค่ะเหล่านักปั่นที่มาเข้าร่วมการแข่งขันก็มาจากหลากหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวละค่ะ เรียกได้ว่าคึกคักตั้งแต่ก่อนแข่งขันจนเสร็จสิ้นการแข่งขันเลยนะคะ วันนี้ฟังแล้วก็รายการ Hello Rawai ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ The competition is divided into six categories. There are many different teams ever, and the cyclists come from many areas as well. So these activities were very fun. Today, Hello Rawai have to say thank you and see you next time.